กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของจอห์นไตเตอร์ ผู้เดินทางข้ามเวลาจากปี สองพันสามสิบหก เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนปีคศ สองพัน จอห์นไตเตอร์ปรากฏตัวครั้งแรกในห้องพูดคุยสาธารณะแห่งหนึ่งบนอินเทอร์เน็ต โดยครั้งแรกเขาลงทะเบียนใช้ชื่อว่า Time Travel Underscore ศูนย์ และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นจอห์นไตเตอร์ในภายหลังโดยชื่อของจอห์นไตเตอร์นั้นคาดว่าเป็นนามแฝง โดยเฉพาะคำว่าไตเตอร์นั้นย่อมาจาก Time Traveler โดยเล่นคำสะกดพยางค์สุดท้ายจากคำว่า Traveler ด้วย โอ อาร์ แทนที่จะเป็น Traveler ที่สะกดอย่างถูกต้องด้วย อี อาร์ จอห์นอ้างว่าเป็นทหารที่มาจากปีคศ สองพันสามสิบหก ด้วยเครื่องย้อนกาลเวลาที่ผลิตขึ้นในปี สองพันสามสิบสี่โดยบริษัท จี อี หรือ General Electronic และเพื่อพิสูจน์ว่าคำพูดของเขาเป็นความจริง จอห์นได้โพสต์ภาพถ่ายเครื่องย้อนเวลาและคู่มือการใช้งานเครื่องให้ทุกคนได้เห็น แน่นอนว่าทุกคนที่เข้าร่วมวงสนทนาไม่มีใครเชื่อ แถมยังยิงคำถามใส่เขาต่างๆนานาเพื่อจับผิดเขา แต่จอห์นก็สามารถตอบทุกคำถามได้หมด แถมยังสอนเชิงกลับคนที่มาลองภูมิเขาอีกด้วยและหลายคำถามที่จอห์นไตเตอร์ยิงกลับมายังผู้ร่วมสนทนา ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไร แต่เมื่อไปค้นคว้าดูในภายหลังพบว่ามันล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ชั้นสูงทั้งสิ้น อีกทั้งคำเตือนเรื่องจะเกิดการแพร่ระบาดของโรคสมองฝ่อได้เกิดขึ้นจริงในปี สองพันหนึ่ง ทำให้หลายคนชักจะลังเล สำหรับภารกิจของจอห์นก็คือการกลับไปยังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อแก้ไขระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ต้นแบบ ไอ บี เอ็ม ห้าพันหนึ่งร้อย โดยเขากล่าวว่าเครื่อง ไอ บี เอ็ม ห้าพันหนึ่งร้อย มีบั๊กและมันจะส่งผลทำให้ไม่สามารถนับเวลาข้ามผ่านปี สองพันสามสิบแปด ไปได้ เหมือนกรณี วาย ทู เค นอกจากนั้นเขาได้กล่าวว่าที่เขามาในปี สองพัน นั้นเนื่องจากต้องการมาหาของสะสมส่วนตัวบางอย่างของเขาในสมัยที่เขายังเด็กที่เขาได้ทำหายไประหว่างเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นที่อเมริกาที่เริ่มในปี สองพันสี่ และมันจะจบลงด้วยสงครามโลกครั้งที่สามในปี สองพันสิบห้า ชนวนมาจากสงครามระหว่างอิสราเอลและอาหรับ ซึ่งจะมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากกว่า สามพัน ล้านคน ส่วนคนที่เหลือรอดอยู่จะกระจัดกระจายกันไปกลายเป็นกลุ่มชนรุ่นใหม่ ณ ตอนนี้ถึงแม้สงครามกลางเมืองในอเมริกาจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่จอห์นไตเตอร์ได้ทำนาย แต่ว่าทฤษฎีควอนตัมที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง ซึ่งคำทำนายของเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดก็เป็นได้ ในปี สองพันแปด นักสืบที่มีนามว่าไมค์ลินได้หยิบเรื่องเกี่ยวกับไตเตอร์มาสืบค้นและพบว่าไม่มีบุคคลนี้อยู่แล้ว แต่กลับพบเพียงแค่มูลนิธิที่มีชื่อว่าจอห์นไตเตอร์ฟาวเดชั่นที่มี ซี อี โอ ชื่อแลรี่ฮาร์เบอร์และมีน้องชายที่มีชื่อว่าจอห์นเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์อีกด้วย ถัดมาดูเรื่องราวของเกาะทั้งสองที่ห่างกันแค่ สี่ กิโลเมตร แต่มีเวลาต่างกัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง จนเป็นเหมือน time machine หากใครที่เคยเดินทางไปต่างประเทศคงทราบดีว่าเวลาแต่ละประเทศอาจแตกต่างกันตาม time zone ที่ถูกกำหนดไว้ หากคุณเดินทางไปญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ คุณจะพบว่าเวลาของพวกเขาเร็วกว่าเราถึง สอง ชั่วโมง แต่ถ้าคุณเดินทางไปประเทศอังกฤษ คุณจะพบว่าพวกเขามีเวลาที่ช้ากว่าเราถึง เจ็ด ชั่วโมง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว เวลาที่แตกต่างจากเรามากหรือน้อยอาจมีระยะทางปัจจัยเป็นสำคัญ แต่สำหรับหมู่เกาะไดออมีดที่อยู่ทางตอนกลางของช่องแคบเบริงในมหาสมุทรแปซิฟิก กลับมีความแตกต่างในเรื่องของเวลาอย่างเหลือเชื่อ หมู่เกาะไดออมีดประกอบไปด้วยเกาะบิ๊กไดออมีดหรือเกาะรัตมานอฟของรัสเซีย และเกาะลิตเทิลไดออมีดที่เป็นของสหรัฐอเมริกา ทั้งสองเกาะอยู่ห่างกันเพียงแค่ สองจุดสี่ ไมล์ หรือประมาณ สามจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้น ประเด็นคือทั้งสองเกาะดันตั้งอยู่ระหว่างเส้นเขตแบ่งวันสากลระหว่างเขตตะวันออกและตะวันตกมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งส่งผลให้การเดินทางข้ามเกาะจากตะวันออกไปยังตะวันตก จะทำให้คุณต้องตั้งนาฬิกาใหม่ให้เดินไปข้างหน้า ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง และหากคุณเดินทางสลับกัน คุณก็จะต้องย้อนเวลาบนนาฬิกาข้อมือตัวเองใหม่เช่นกัน มองในอีกมุมก็คือคุณสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังราวกับนั่ง time machine หรือทางเทคนิคแล้ว คุณสามารถมองเห็นอนาคต หรือมองเห็นอดีตที่อยู่บนเกาะอีกฟากได้ด้วย ตัวอย่างเช่นเมื่อคุณอยู่บนเกาะลิตเทิลไดออมีดในวันพฤหัสบดี สิบสอง นาฬิกา และตัดสินใจเดินทางข้ามไปเกาะบิ๊กไดออมีด นั่นจะทำให้คุณมาอยู่ในวันศุกร์เวลา เก้า นาฬิกาได้ โดยใช้เวลาการเดินทางเพียงไม่กี่นาที ด้วยความแตกต่างในเรื่องของเวลาที่น่าทึ่งนี้ ทำให้เกาะทั้งสองมีฉายา โดยเกาะบิ๊กไดออมีดของรัสเซียถูกเรียกว่าเกาะพรุ่งนี้ ส่วนเกาะลิตเทิลไดออมีดของอเมริกาถูกเรียกว่าเกาะเมื่อวานนี้ นอกจากความน่าทึ่งในเรื่องของเวลาที่แตกต่างกัน เกาะทั้งสองยังทำหน้าที่เป็นพรมแดนระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกาอีกด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณไม่สามารถเดินทางกลับไปยังอดีต หรือข้ามไปยังอนาคตได้ง่ายๆ เนื่องจากมันคือการเดินทางข้ามประเทศนั่นเอง อีกเรื่องราวที่น่าสนใจครับ มีนักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อว่ามีนักเดินทางข้ามเวลาในภาพถ่ายวินเทจปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ สิบสาม การเดินทางข้ามเวลาล้วนเป็นจินตนาการที่ถูกพูดถึงกันอยู่ตลอดเวลาว่ามันมีจริงหรือไม่ และมนุษย์เราพยายามหาหลักฐานต่างๆนานาเพื่อมาพิสูจน์ว่าการเดินทางข้ามเวลาเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง หนึ่งในหลักฐานที่กลายเป็นกระแสเมื่อเร็วๆนี้คือภาพถ่ายวินเทจภาพหนึ่งที่ถูกถ่ายบนชายหาดทูวันในเมืองนิวคีประเทศอังกฤษเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสามโดยมีบางคนเชื่อว่าพวกเขาเห็นนักเดินทางข้ามเวลาที่ซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนเหล่านี้ นักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อว่ามีชายคนหนึ่งที่อยู่บนชายหาดกำลังใช้บางสิ่งที่ดูเหมือนเป็นโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นจนถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ภาพถ่ายดังกล่าวถูกเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อน โดยชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสจวตฮัมฟรีบนทวิตเตอร์ของเขา โดยระบุว่าเป็นภาพของคนงานสงครามชาวอังกฤษที่หลบหนีไปที่ชายหาด แต่ถ้าคุณซูมเข้าไปที่ชายในชุดสูทสีน้ำตาลบริเวณกลางภาพ ดูเหมือนเขากำลังมองลงมาที่บางสิ่งบนมือของเขา และนักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อว่ามันคือโทรศัพท์มือถือ ซึ่งทวิตนี้กลายเป็นข่าวบนหน้าสื่อหลายสำนัก บุคลิกของเขาดูแย่เหมือนกับผู้คนในยุคปัจจุบันที่ยืนหลังค่อมก้มหน้าไถจอมือถือ แต่นั่นก็เป็นเพียงจินตนาการของชาวเน็ตทั้งนั้น ตัวอย่างความคิดเห็นเช่น ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนกำลังพิมพ์ข้อความ เขาเป็นนักเดินทางข้ามเวลาหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่าชายคนนี้เป็นนักเดินทางข้ามเวลาที่กำลังดูโทรศัพท์มือถือของเขา แต่บางความคิดเห็นก็ดูจะมีเหตุผลมากกว่านั้น บางทีเขาอาจกำลังไขลานนาฬิกา ดูเหมือนว่านักเดินทางข้ามเวลาจะเป็นเพียงแค่ผู้ชายที่กำลังม้วนบุหรี่ ผมเดาว่าเขากำลังเช็คนาฬิกาพกอยู่ ในขณะที่บางคนไม่ได้โฟกัสเรื่องที่เขาก้มมองอยู่ ลืมเรื่องโทรศัพท์ไปซะ ผู้ชายคนนี้ใส่สูทอยู่บนชายหาดนะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่น่าสงสัยยิ่งกว่าการเดินทางข้ามเวลา คือการแต่งตัวของเขานั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลา ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ